สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี เช้าวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆมาดูสาขา2นะ นัดยนต์ตะกิจสาขา2อยู่ถนนอุดรบ้านผือนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ระหว่างกึ่งกลางอุดรกับบ้านผือนะครับ รถลาวิ่งขวักไขว่เสียงดังหน่อยนะฮะ <laughs> เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย รถเยอะมากนะครับถนนเส้นนี้นะฮะ เป็นถนนเศรษฐกิจนะครับถนนเส้นนี้ออกได้หลายทางนะครับ อุดรไป บ้านผือน้ำโสมนะครับ ออกเชียงคานได้นะครับออกเมืองเลยออกเชียงคานออกหนองบัวลำพูได้นะฮะ แล้วก็ออกกุดจับ ออกหนองบัวลำพู อีกเส้นหนึ่งก็ออกทาง หนองคายนะครับท่าบ่อหนองคายนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับจังหวัดหนองคายนะฮะ วิ่งเรียบแม่น้ำโขงได้เลยนะครับถนนเส้นนี้วิ่งออกไปนะครับ เชื่อม ระหว่างหลายอำเภอนะครับหลายจังหวัดด้วยนะครับถนนเส้นนี้ ก็เลยรถลาค่อนข้างจะขวักไขว่พอสมควรนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศลักษณะอย่างนี้นะ บรรยากาศลักษณะอย่างนี้ทุกๆครั้งที่ดูคลิปนะ เพราะว่าต่อไปช่างนัดจะมา <laughs> ส่วนใหญ่จะอยู่สาขา2นะครับส่วนใหญ่อยู่สาขา2นะครับต้องดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนสาขา1ก็ยังเป็นทีมงานเดิมนะครับมีน้องชายนะครับ ช่างศักดิ์นะครับดูแลอยู่นะฮะ ช่างศักดิ์ดูแลแทนนะฮะให้น้องชายมาดูแลแทนนะฮะ ส่วนช่างนัดก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างสาขา1สาขา2นะครับแต่หลักๆอยู่ที่สาขา2นะครับอยู่ถนนอุดรบ้านผือนะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศลักษณะอย่างนี้นะครับ บรรยากาศใหม่ๆ เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆอยู่กับธรรมชาตินะครับ บอกได้เลยอยู่ที่นี่อยู่กลางทุ่งนานะ <laughs> มองซ้ายมองขวาก็เป็นทุ่งนานะฮะด้านหลังก็เป็นทุ่งนานะครับ แต่เจริญนะครับถนนเส้นนี้น่าอยู่นะครับบรรยากาศ แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบบ้านๆอยู่นะฮะ ช่างนัดย้ายหนีความเจริญนะ <laughs> ย้ายหนีความเจริญมาอยู่กับธรรมชาตินะครับ แต่ก็ยังติดต่อสื่อสารกันได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้บริการสาขา1ก็ได้สาขา2ก็ได้นะครับสาขา1ก็คืออยู่ในเมืองสาขาเดิมนะครับ ก็โทรติดต่อเบอร์เดิมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ ยังปรึกษาได้เหมือนเดิมยังดูแลให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะฮะ FC ทางไกลเดินทางมาจะ ใกล้ตรงไหนก็ แวะตรงนั้นได้เลยนะครับสาขา1ก็ได้สาขา2ก็ได้นะครับ ก็ ยังบริการเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานเดิมๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาพบกับบรรยากาศใหม่ๆนะครับของ สาขา2นะฮะ พบกับบรรยากาศใหม่ๆเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆวันนี้ไม่มีซ่อมรถนะครับช่วงเช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศกันเลยนะฮะวันนี้นะ มาเริ่มกันที่ป้ายหน้าร้านนะครับ สายสิญจน์ยังอยู่เลยนะฮะ <laughs> ได้สายสิญจน์ยังอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งทำบุญตักบาตรนะครับโยงสายสิญจน์รอบบ้านนะครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ รถเยอะนะครับถนนเส้นนี้รถเยอะมาก อยู่กับธรรมชาติ นี่มีต้นคูณเหลืองอลามนะครับถ้าเป็นหน้าเมษานะครับ นี่คือป้ายหน้าร้านนะครับ นัดลูกหมากยนต์ชื่อช่องเลยนะครับชื่อช่อง YouTube เลยนะครับ สาขา2คนละชื่อนะครับกับที่ในเมืองนะครับ ในเมืองชื่อนัดยนตกิจนะฮะ สาขาอุดรนะ แต่สำหรับ สาขา2ใช้ชื่อ YouTube เลยนะครับ YouTube นัดลูกหมากยนต์นะครับตามชื่อช่อง YouTube เลยนะครับ ต้องแยกชื่อนะครับเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใจเดี๋ยว FC ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า สาขา2นี้จะมาจาก YouTube ซะส่วนใหญ่นะครับ FC มาจาก YouTube ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นขาจรหรือว่าชาวบ้านธรรมดาธรรมดาก็รู้นะครับก็รู้ก็เยอะอยู่นะครับเพียงแต่ว่า อยากจะใช้ชื่อให้มันเป็น2ชื่อนะครับ เพราะว่าข้างในเมือง อยากให้ลูกค้ายังรักษาชื่อเดิมอยู่นะครับ FC หรือว่าลูกค้า จะเข้าใจแล้วก็จะจำชื่อได้นะครับนัดยนตกิจนะครับในเมืองนะ แต่ส่วนที่นี่ก็จะเป็น นัดลูกหมากยนต์นะฮะ นี่คือ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ บรรยากาศหน้าบ้าน บ้านเพิ่งขึ้น ตักบาตรเมื่อวันอาทิตย์นี้นะครับ เพิ่งตักบาตรเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันอาทิตย์ที่23กรกฎาคมนะครับ ที่บอกว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่โพสต์ลง YouTube นะที่โพสต์ลงไอ้ Facebook นะฮะ บรรยากาศในร้านก็ยังไม่มีลูกค้านะครับ ยังไม่มีลูกค้า ช่วงเช้านี่ก็ถ่ายทำให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเพิ่งเปิดงานใหม่ๆของยังไม่จัดนะฮะ <laughs> เราจะพาไปดูเครื่องไม้เครื่องมือด้านในนะครับ ของยังไม่ได้จัด ยัง ของยังวางอิเล็กเคขาอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะครับประตูยังไม่เปิดนะครับประตูยังไม่เปิด โอเค อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับหลังบ้าน หลังร้านแล้วก็ รอบๆบ้านนะครับ พาไปชมบรรยากาศเพราะว่า คลิปนี้จะไม่ได้ดูการซ่อมรถนะฮะ <laughs> คลิปนี้จะไม่ได้ดูการซ่อมรถ จะดูบรรยากาศในที่ทำงานก่อนนะครับ หิ้งพระนะครับหิ้งพระหิ้งนี้หิ้งเทพนะครับ หิ้งองค์เทพที่ปกปักรักษาคุ้มครองช่างนัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ กราบไหว้บูชาทุกเช้านะครับ หิ้งเทพองค์นี้ ก็จะมี พ่อรอห้า แล้วก็จะมีพระพิฆเนศแล้วก็จะมี องค์พ่อจตุคามนะครับ ซึ่งบูชามาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วนะครับ ส่วนโน้นที่อยู่หน้าบ้านนะครับ ส่วนที่อยู่หน้าบ้านก็จะเป็นหิ้งเทพ หิ้งพระพิฆเนศนะครับแล้วก็แม่นางธรณีนะฮะโน้นนะครับหน้าบ้าน โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปดูเครื่องไม้เครื่องมือข้างในนะ มาดูบรรยากาศด้านในนะ นี่คือห้องสต็อกของนะครับห้องสต็อกสินค้า เวลานั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่จะออกไปโชว์ด้านหน้านะครับ ยังไม่ได้จัดนะครับยังไม่ได้จัด วางไว้ก่อนเพิ่งเสร็จงานนะครับ เพิ่งเสร็จงานแล้วก็เพิ่งจะเปิดงานวันแรกนะครับก็เลย ยังไม่ได้จัดอะไรนะครับ พระอาจารย์ท่านเจิมให้หมดนะพระอาจารย์คงเดชนะครับจากวัดป่านาคำมูล มาเจิมให้นะ มาเจิมบ้านเจิมเครื่องไม้เครื่องมือเจิมสถานที่ทำงานนะครับ ส่วนมากจะเป็นบรรยากาศ ห้องเก็บของทั้งนั้นแหละห้องสต็อกของ ก็จะมีห้องสต็อกของห้องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องกลึงนะครับ ก็จะเป็นเครื่องกลึงณที่ทำงาน ตัวนี้คือตัวหลักนะครับเครื่องกลึงเป็นตัวหลัก ที่จะผลิตลูกหมากรถยนต์นะครับ เป็นงานเฉพาะ ลูกหมากรถยนต์โดยตรงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปั๊มนะครับเครื่องปั๊มตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องปั๊มมือนะฮะใช้มือ แยกเอานะฮะ ใช้มือปั๊ม ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใช้ไฟฟ้านะครับ ปั๊มตัวนี้ใช้ไฟฟ้านะครับไม่ได้ใช้มือแยกอย่างเดียวนะครับถ้าไฟฟ้าเกิดมีอาการขัดข้องแล้วก็ใช้มือแยกได้นะครับ ใช้มือปั๊มได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ แก๊สตัวนี้คือตัว ใช้กับสำหรับตัวตัดนะ ตัดเหล็กตัดอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเครื่องควานนะครับแปลงให้มันเป็นเครื่องควาน ควานก็คือควานพวกคันส่งกลางนะฮะ แปลงให้มันเป็นจอบจับ ควานแล้วก็จะมีตัวมีด ควานอีกทีหนึ่งนะครับ ควานคันส่งกลางแล้วก็ชิ้นงานที่มันยาวๆนะครับอย่างพวกลูกหมากรถใหญ่นะฮะ ที่มันยาวๆที่มันเข้าเครื่องกลึงไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ควานนะฮะ ควานใน ควานในควานนอกตัวนี้คือตัวกดสปริงนะ กดสปริงโชคหน้าของรถเก๋งนะตัวนี้ โชคหน้าโชคหลังที่ติดสปริงนะฮะของพวกรถเก๋ง ได้ทุกรุ่นนะครับรถเก๋งรถกระบะนะฮะรถ วอลโว่รถเบนซ์รถอะไร ตัวนี้ได้หมดนะครับตัวนี้ได้หมด ตัวนี้กดได้หมดนะครับแข็งแรงมาก ตัวนี้ไม่ต้องบอก นี่คือ ตะเข้นะฮะตะเข้ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวยกเกียร์นะ ตัวยกเกียร์ โอเคนี่คือประมาณนี้นะครับประมาณนี้เครื่องไม้เครื่องมือด้านหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูงานพิเศษนะครับ เครื่องนี้คือเครื่อง ทดลองราวแหลกนะครับเวลาเราซ่อมราวแหลกเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ลองนะ เครื่องลองราวแหลกนะครับเวลาเราซ่อมเสร็จ เครื่องนี้เครื่องมิล่านะ <laughs> เอาติดมาด้วยเฉยหรอกซ่อมเสร็จแล้วนะ เครื่องมิล่าคัน ที่เราใช้อยู่นี่นะ ถอดเครื่องเกียร์ธรรมดาออกก็เลยเอาเครื่องเกียร์ออโต้มาลง แล้วตัวนี้ก็เลยติดมาด้วยนะครับต้องเอามาด้วย ส่วนด้านหลังอีกห้องหนึ่งนะครับห้องทำงาน ห้องตู้เชื่อมห้องเครื่องขัดเครื่องเจียร์ โต๊ะปากกานี่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ นี่คือ ห้องทำงานอีกห้องหนึ่งเล็กๆนะฮะ <laughs> เราจะพาไปดูด้านหน้านะครับแล้วก็ดูรอบๆโรงงานกันอ๋อแทรกอีกหน่อยนึงนะครับตัวนี้คือเครื่องเจียจานนะครับ เครื่องเจียจานยังไม่ได้ยกเจียที่ครอบออกนะครับ ยังไม่ได้ยกกล่องออกนะ มีเครื่องเจียจานนะครับที่นี่เพราะว่ามันอยู่ไกลนะ เราอยู่ไกลจาก ร้านเจียจานในเมืองนะครับเราก็เลยต้อง มีเครื่องเจียจานนะครับ ไว้สำหรับบริการลูกค้านะฮะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกลเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกให้ลูกค้านะ โอเคนี่คือเครื่องเจียจาน รถเข็นเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ นี่คือสินค้าที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จมาจากในเมืองนะครับมาจากสาขาหนึ่งนะครับก็เลยเอามาสต็อกที่นี่นะ แบ่งๆกันมานะครับ จาก ในเมืองแล้วก็ เอามาไว้ที่นี่เพื่อที่จะบริการลูกค้าให้ไวขึ้นนะครับ แบรนด์ของนัดยนตกิจ นะครับ นี่นะ แบรนด์ของนัดยนตกิจเองเลยนะฮะ ทำที่สาขาในเมืองนะครับ สาขานี้ก็ทยอยผลิตช่วยๆกันนะครับ งานพวกนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งพร้อมส่งนะครับ ลูกค้า มาถึงหน้าร้านบางทีเราก็ถอดใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าสั่งมาแล้วก็จัดส่งได้เลยนะครับสำหรับสินค้าพวกนี้นะฮะที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แพ็คถุงให้แล้วเรียบร้อย มาถึงมุมนี้นะครับ มาถึงมุมนี้ ด้านข้างหน้าที่ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ ไม่ปิดนะครับ ไม่ปิดเลยนะฮะ ปล่อยโล่งเลยนะครับ อยากทำงานกับบรรยากาศดีๆนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นต้นคูณ ต้นคูณนี้ก็คืออยู่ที่ของเพื่อนบ้านนะครับ ร้านนี้คือร้านฮอตนะครับ ร้านฮอต ปะยางนะครับ ปะยางทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รถไถรถ10 ล้อนี่นะ ร้านช่างฮอตร้านปะยางนะครับ อยู่ติดกันนะครับ บรรยากาศเขาก็โล่งๆโปร่งๆเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศด้านข้างนะครับ ด้านข้าง หน้าที่ทำงานนะครับ ด้านหลังของโรงงานนะฮะ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสำหรับลูกค้านะครับ มี3ห้องนะครับ แล้วก็ โถฉี่ของผู้ชายนะครับ พิเศษสำหรับผู้ชายข้างนอกก็มีอีกที่หนึ่งนะฮะแต่ด้านในจะมี3ห้องนะครับ ห้องอาบน้ำห้องหนึ่งนะ ไว้สำหรับบริการลูกค้านะครับ ด้านหลังจะเป็นห้องพักพนักงานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง ห้องพักพนักงาน ทำไว้3ห้องนะครับ ทำอย่างสวยงาม มาถึงตรงนี้ก็ ด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านบ้านนะครับ หน้าบ้านของช่างนัดนะครับ บ้านเล็กๆนะครับ ตัวนี้คือประตูเปิดเข้าไปก็จะเป็นเครื่องกลึงนะครับ ตรงนี้นะฮะที่ถ่ายเครื่องกลึงเมื่อกี้นะฮะเปิดออกทางนี้ได้เลยนะครับ เปิดสำหรับสวิตช์ได้นะฮะ เวลาเราต้องการสวิตช์เครื่องกลึงนะครับ สามารถเปิดประตูฝั่งนี้แล้วก็ เดินเข้าไปได้เลยนะฮะ หรือไม่ก็เอาเครื่องกลึงออกได้นะครับสำหรับมุมนี้นะฮะประตูฝั่งนี้นะฮะ ก็ทำไว้เผื่ออนาคตนะครับทำไว้เผื่อสวิตช์เครื่องกลึงนะฮะ นี่คือด้านหน้านะครับ มองจากด้านหลังไปออกไปด้านหน้านะครับ ด้านหน้าโรงงานถนนใหญ่นะ ด้านข้างก็จะเป็นบ้านพักอาศัยบ้านเพื่อนบ้านนะครับ มีต้นมะม่วงนะครับมะม่วงบอกกินเลยนะครับเขียวเสวย <laughs> ทั้งกล้วยทั้งผักนะครับปลูกไว้ด้านข้างนี่นะ เพื่อนบ้านใจดีนะฮะ <laughs> ช่างนัดเดินเข้าไปนี่ไปเก็บหมดนะผักเผือก เก็บมาเลยกินไม่ทันหรอก มะม่วงหน้ามะม่วงออกมาก็ไปเก็บมากินนะ หล่นเต็มเลยครับท่านกินไม่ทันนะ จะขายไม่รู้ไปขายให้ใครนะครับเขียวสวย <laughs> ต่างคนต่างปลูกนะครับก็กินให้ทันแล้วกันนะครับที่นี่นะฮะ ใจดีนะครับใจดี บรรยากาศยังเป็นบ้านๆนะครับจิตใจก็ยังเป็นบ้านๆอยู่นะครับ คนจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะครับ สนิทหมดทั้งครอบครัวนะครับทั้งสองข้างนะครับ บ้านสองหลังบ้านสองข้างติดกันเนี่ยสนิทกันหมดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นกอไผ่นะ ท่านปลูกป่าไผ่เอาไว้นะครับ ปลูกป่าไผ่เอาไว้หน่อไม้ไปเก็บกินได้เลยนะครับตอนนี้กำลังออกนะครับตอนนี้กำลังออก ช่างนัดก็ไปเก็บมาต้มกินเรื่อยนะฮะต้มกินกับน้ำพริกนะ <laughs> ของชอบของชอบ ต้มหน่อไม้กินกับน้ำพริกกินกับส้มตำนะฮะ ต้มหน่อไม้อ่อน นี่คือบรรยากาศด้านข้างนะครับ บรรยากาศด้านข้างเพื่อนบ้านนะ วันนี้ดูบรรยากาศให้เต็มอิ่มนะฮะ <laughs> ยังไม่ดูซ่อมรถนะครับวันนี้ไม่ต้องดูใต้ท้องรถนะ นี่คือบรรยากาศด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านเมื่อกี้ที่มองมาเห็นที่บอกว่ากอไผ่นะ เป็นป่าไผ่ของเพื่อนบ้านนะครับที่ช่างนัดไปเก็บมากินบ่อยๆนะ <laughs> กำลังลงต้นไม้เอาไว้นะครับ มีต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ มี ต้น อะไรนะต้น ลิ้นจี่นะ มีลิ้นจี่มี ทุเรียนนะมีทุเรียนมีลิ้นจี่แล้วก็มี มะนาวมะกรูด แล้วก็มี ชมพู่มะเหมี่ยว แล้วก็มีต้นกล้วยกล้วยด่างนะเป็นกล้วยด่างด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีราคาแล้วกล้วยด่างนะ ขายให้เบี้ยละ20 บาทมีคนเอาเปล่าไม่รู้ <laughs> กล้วยด่าง <laughs> หลังบ้านก็จะเป็นต้นลำไยต้นหนึ่งนะครับ <laughs> เวลามันออกลูกเต็มเลยนะครับดกย้อยลงมา เพื่อนบ้านก็บอกเก็บกินเลยเก็บกินเลยกินไม่ทันหรอกร่วงเต็มเลยนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศบ้านๆจิตใจ แบบบ้านๆนะครับน้ำจิตน้ำใจไม่ต้องห่วงนะฮะ พึ่งพาอาศัยกันนะ นี่คือห้อง พักพนักงานที่บอก3ห้องนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ อู่ช่างฮอตนะครับอู่ป่ายางนะครับของช่างฮอตนะครับ นี่คือบรรยากาศ ต้นไม้ ตัดอย่างดีนะครับ เรียบนะครับสวยงาม ทั้งสองข้าง โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือน้ำประปา น้ำบาดาลนะครับ มาดูบรรยากาศ หลังบ้านฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู น้ำประปาเฮ้ยน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาล น้ำบาดาลอันนี้ผมเจาะแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมานะครับ ขึ้นไปกักไว้ตรงโน้นนะครับแล้วก็ปล่อยลงมา เข้าบ้านนะครับจริงๆเข้าบ้านเฉยๆก็ไม่ต้องใช้ปั๊มก็ได้นะแต่ผมดูแล้ว มันใช้หลายทางนะครับก็ต้องใช้เข้าไปในโรงงานด้วยนะครับ บางทีมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มันแรงพออาบน้ำได้เฉยๆนะครับ พอเราใช้หลายๆทางแล้วมัน ไม่ค่อยแรงมากนะครับผมก็เลยต้องติดปั๊มตัวหนึ่งนะครับ นี่คือน้ำ บาดาลนะครับน้ำบาดาลเจาะลงไป42เมตรนะฮะ42 43เมตรนะครับ ปั๊มขึ้นมาใสกิ๊ก <laughs> น้ำที่นี่ค่าน้ำไม่ต้องเสียนะ แต่จะหนักหน่อยค่าไฟนะ <laughs> เดี๋ยวค่าไฟผมกล่าวว่าจะใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับอนาคตนะฮะ โอเคนี่คือประมาณการทั้งหมดทั้งมวลณที่แห่งนี้สาขา2นะครับ จบกันไปด้วย คลิปนี้จบกันไปด้วยบรรยากาศรอบๆบ้าน นะครับมองจากด้านหลังนะครับมองจากหน้าบ้านนะครับ บรรยากาศสวยๆแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ โอเคครับขอบคุณ ที่ติดตามช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจอุดรธานีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ